ผู้จะต้องถูกเข่นอย่างหนัก การเขียนประวัติตนประวัติองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์และหมู่เพื่อนในยุคหนองผือไม่ให้ลักลักลันลันก็เป็นของทำได้ยากเพราะสมัยนั้นไม่มีเทปเป็นเพียงต่างคนต่างจำได้เท่านั้นผู้ไม่สนใจบ้างก็จำไม่ได้เลยพอจะสมเหตุสมผลที่ตนไปอาศัยอยู่แต่อย่างไรก็ตามธรรมเทศนาขององค์ท่านทุกๆอุบายทุกๆกันไม่ว่าส่วนรวมหรือเฉพาะบุคคลแสนแสนล้านล้านไหนก็ตามหนักเน้นลงไม่ให้เนิ่นช้าในสงสารเขย่าอยู่เสมอว่ามิใช่บวชเล่นมิใช่ปฏิบัติเล่นเพื่อลวงโลกเพื่ออามิสหรือเพื่อธรรมเนียมหรือเพื่อเปลี่ยนชื่อ คนนอนหลับแต่หัวค่ำคนหลับกลางวันตื่นใหญ่ๆคนนอนตื่นสายหลังตี 3คนทำข้อวัดแต่ภายนอกลวงอาจารย์คนมักอวดดีทะเลาะกับเพื่อนฝูงคนฉลาดแกมโกงคนพูดธรรมะสูงแต่ข้อวัดเหลวไหลคนไม่เคารพไม่เจียมตัวคนวางเฉยหลอกลวงทำท่าว่าจิตตนสูงคนไปเที่ยววิเวกเล่นแต่เนื้อเรื่องเข้าไปวิวุ่นไม่ตั้งใจปฏิบัติภาวนาคนไปเที่ยววิเวกเด็ดเดี่ยวในป่าในเขาจริงแต่เมื่อเขาทำลานให้พักแล้วก็ติดต่อกับญาติโยมจนไม่มีเวลาทำความเพียรเมื่อกลับเข้าสำนักแล้วไปคุยอวดหมู่เพื่อนว่าตนเก่งได้วิเวกดีทั้งหลายที่บรรยายมานี้ต้องถูกเข็นจากองค์หลวงปู่ทั้งนั้นและก็ไม่ได้อยู่กับองค์ท่านพอพรรษาไม่เหตุอันหนึ่งก็อันหนึ่งเพราะทำบันดาลให้ร้อนใจอยู่กับองค์ท่านในสำนักไม่ได้เลย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกพระเณรบางองค์ทำอะไรตามอัตโนมัติเช่นทำกฎทำล่มก็ดีย้อมผ้าพาแกนขนุนก็ดีไม่ได้กราบศึกษาขอโอกาสผิดประเพณีขององค์ท่านทั้งนั้นส่งเสียงกับเพื่อนกุฏิอื่นก็ดีมักคุยแต่เรื่องโลกก็ดีชอบติดต่อกับญาติโยมประจบประแจงก็ดีเมื่อองค์ท่านเรียกใช้องค์ใดพระเณรองค์นั้นไปใช้ผู้อื่นอีกต่อหนึ่งก็ดีไม่ใช้ใครต่อหรอกแต่ไม่เอาใจใส่ลงมือทำง่ายก็ดีลงมือทำอยู่แต่ทำแบบมักง่ายก็ดีจับสิ่งของไม่มีสติปกเป๊กถึงตังก็ดีห่มผ้าตีลูกบวบใกล้คณะสงฆ์หรือพระปฏิมากรก็ดีสะบัดผ้าและตีหมอนตากหมอนดังตุมๆตามๆก็ดีล้างเท้าแล้วเช็ดไม่ดีมีรอยนิ้วเท้าที่ศาลาและกุฏิก็ดี มีดพลาขวานเสียมคานหามน้ำเครื่องใช้ส่วนตัวส่วนรวมไม่เก็บเป็นระเบียบก็ดีเคารพทำดีแต่บริขารส่วนตัวของสงฆ์ของส่วนรวมไม่เคารพรักสงวนก็ดีมีดพลาขวานสิ่วเลื่อยไม่คมไม่มีใครรับคมเลยก็ดีด้ามพลาด้ามขวานแตกหักไม่มีใครสงวนบูรณะก็ดีจอบเสียมขุดดินแล้วไม่ล้างก็ดีเครื่องเหล็กที่ใช้ด้วยสงวนคมตากแดดนานไม่มีใครเก็บก็ดีล่มเปียกมาแล้วไม่เช็ดไม่ตากก็ดีตากแดดนานจนเปราะก็ดีล่มกลางอยู่แต่เอียงวางทางหนึ่งให้ถึงดินก็ดีลงไฟ ลกลุงลังมีเท่าทางเขื่อนตากก็ดีใต้ลานเก็บฟืนลกลุงลังก็ดีฝาตุ่มน้ำไม่ปิดก็ดีผ้าเช็ดเท้านานๆซักก็ดีที่พรรณนามานี้หลวงปู่ต้องเข่นแบบเผ็ดๆร้อนๆทั้งนั้นยังมีอยู่อีกมากมายนักถ้าจะเขียนให้หมดก็กลายเป็นบุพสิกขาหรือมหาขันธ์ผู้ไปอยู่กับองค์ท่านจะอวดฉลาดไม่ได้เลยต้องยกธงข่าวว่าข้าน้อยมาเกิดชาติใหม่ การรับคนเข้าสำนักองค์ท่านแนบเนียนจำกัดมากแม้จะเป็นมายาอ่อนโยนแต่ภายนอกแต่ภายในแข็งกระด้างตีเสมอยกตนเทียบหรือสูงกว่าองค์ท่านองค์ท่านก็ไม่รับไว้เพราะไม่สุ่มสี่สุ่มห้ามีทั้งตาเนื้อภายนอกและมีทั้งตาในแห่งปัญญาด้วยพอจะสั่งจะสอนได้องค์ท่านจึงรับไว้เพราะไม่มีใครจะไปจับมือท่านเป็นได้ ในตอนนี้พระอาจารย์เนตรพูดกับข้าพเจ้าว่าล่าเอ๋ยท่านมีวาสนามากกว่าผมท่านเข้ามาครั้งเดียวได้อยู่เลยผมนี่เรียนอยู่3 ปีจึงได้อยู่นาล่าผมมาปีแรกท่านเทศผมว่าเนตรเอ๋ยผมกับท่านเทศไม่ได้ผลดอกจงหนีไปวิเวกเสียว่า 2-3 ครั้งติดติดกันผมก็เลยไปมาปีที่2ก็เทศแบบเก่าเทศแบบเย็นๆเจ็บในมากผมก็ได้ออกไปมาปีที่3นี้แหละได้แบบฝืดๆแต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะไล่แบบเย็นๆอีกพูดแล้วท่านก็ยิ้ม แม้กุฏิจะว่างสักเพียงไรก็ตามถ้าไม่พอจะสอนได้องค์ท่านก็ไม่รับเทศให้ฟังแล้ว3 วัน 7 วันก็ไล่ออกไปองค์ท่านใช้คำว่า เราเทศเด็ดๆให้แล้วรีบออกไปวิเวกนะอย่าอยู่ บางรายเข้าไปไม่ถูกระเบียบเหมือนมาจากนรกก็เลยไล่หนีแบบขู่ๆเข็นๆในวันนั้นก็มีมาก สมัยยุคหลวงปู่มั่นยุคบ้านหนองผือมิได้เอาใจใส่สุขทุกข์แขกทางไกลในการดื่มกินพักผ่อนหลับนอนนั้นเพราะเหตุว่าสมัยนั้นโจรผู้ร้ายไม่ค่อยมีอะไรอะไรสะดวกมากแต่ทุกวันนี้ต้องดูแลทุกๆด้านเพื่อความปลอดภัยและให้ความอบอุ่นทุกๆด้านเพราะบ้านเมืองคับขันตามสติกำลังเท่าที่จะเป็นไปได้และวันวิสาขะวันมาฆะและวันศาสตร์อันเป็นวันสำคัญของชาวพุทธองค์ท่านหลวงปู่มั่นก็พาพุทธบริษัทในสังคมปฏิบัติตามประเพณี การสวดมนต์ประจำวันเช้าเย็นเอาของใครของมันเงียบๆมิให้ใกล้เสียงกระเทือนกันสวดน้อยสวดมากแล้วแต่อิสระของแต่ละท่านแต่ให้หนักไปในทางจงกรมภาวนานั่นคือมหาสวดมนต์ซึ่งผู้พิจารณาไตรลักษณ์อยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนก็เรียกว่าสวดอนัตตลักขณสูตรอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนแล้วแต่วันมาฆะวันวิสาขะต้องสวดพร้อมกันทั้งญาติโยมวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันอุโบสถสวดแต่พระ เข้าพรรษาออกพรรษาสามเณรก็สวดด้วยคือสวดมนต์แล้วก็สมาทานพรรษากลางพรรษานอกจากวันอุโบสถก็ของใครของมัน ถ้าพระเณรขัดข้องทางภาวนาหรือมีธุระด่วนๆเช่นเจ็บป่วยขึ้นสดๆร้อนๆองค์ท่านก็ทรงอนุญาตให้เข้าหากราบเรียนพิเศษได้โดยทุกเมื่อตามกาลเทศะ เรื่องธรรมะชั้นสูงขององค์หลวงปู่มั่นที่องค์ท่านยืนยันว่าไม่ว่าธรรมะส่วนใดถ้าสำคัญตนว่าเสวยก็เป็นอันผิดทั้งนั้นถ้าผู้ชอบแย้งก็จะมีข้อแย้งว่าเพราะมีในปฐมสมโพธิและในพุทธประวัติว่าพระพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเต็มที่แล้วก็ทรงเสวยวิมุตติสุขแห่งละ7 วันรวมเป็น49 วันเพราะนางสุชาดาถวายอาหารคือข้าวมัทุปายาสทั้งถาดนั้นแบ่งออกได้เป็น49 คำคงไปได้วันละคำและก็กล่าวคำว่าเสวยวิมุตติสุขตรงๆแต่ผู้เขียนเพื่อแบ่งเบาหลวงปู่มั่นว่าชลอยเกจิอาจารย์ผู้สมมุติขึ้นเพื่อให้ผู้ฟังรู้จักความหมายว่าพระองค์เสวยวิมุตติสุขคำว่าเสวยวิมุตติสุขนั้นออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์โดยแท้หรือหากว่าเกจิอาจารย์ถูกสมมุติเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจก็อาจเป็นไปได้ผู้เขียนเข้าใจว่าพระองค์สำคัญตัวว่าอยู่ในที่ไหนยังไงก็ไม่ทราบได้เพราะลดจิตใจและธรรมะของพระองค์ไม่เป็นฐานะของสาวกจะรู้ได้ทุกแง่ทุกมุมเช่นพระอนุรุตตามพระองค์ได้ในเวลาเข้านิโรธสมาบัติก็คงตามได้เป็นบางครั้งบางคราวจะให้เข้าเทียมถึงพระองค์ย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วสาวกก็ต้องตีเสมอเหมือนพระองค์ได้ทั้งนั้นเช่นทรงสรรเสริญพระมหาสารีบุตรทรงมีพระปัญญามากก็ตามแต่คงไม่ถึงเสี้ยวของพระองค์เลยแม้พระศิวลีมีลาภมากก็คงไม่ถึงเสี้ยวของพระองค์อีกด้วย อีกประการหนึ่งที่น่าควรคิดเช่นนางธรรมทินนาภิกษุณีเข้านิโรธสมาบัติแล้ววิสาขคฤหบดีไปทรงเรียนถามนางธรรมทินนาว่าในขณะที่เข้านิโรธสมาบัติอยู่นั้นได้สำคัญตัวว่าอยู่ที่ไหนหรือไม่นางก็ตอบว่ามิได้สำคัญตัวว่าอยู่ในนิโรธสมาบัติและไม่สำคัญว่าตัวอยู่นอกนิโรธสมาบัติหรืออาการใดๆทั้งสิ้นเหล่านี้เป็นต้นเมื่อเป็นดังนี้ก็ตรงกับคำของหลวงปู่มั่นที่ว่าไม่ว่าธรรมส่วนใดถ้าสำคัญตนว่าเสวยเป็นสำคัญผิดทั้งนั้นนี้เป็นธรรมชั้นสูงของพระพุทธศาสนาถ้าจะอาจเอื้อมแปลงคำเทศของหลวงปู่มั่นในขณะนี้ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบดังกล่าวมาแล้วนั้น